วันนี้เราจะมา ทาบกิ่งอะโวคาโดกันนะครับผม เนี่ยผมมี วันนี้ผมมีต้นตอมาสามต้นครับ ครับผม นี่นะครับ นี่คืออะโวคาโดแม่พันธุ์ที่เราจะทาบครับต้นนี้คือ พิสูจน์แล้วครับว่าเป็นพันธุ์บัคคาเนียแท้นะครับผมแล้วก็ ให้ลูก สวยงามครับนี่ครับ ครับผมเราก็จะเอาต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาทำการเสียบ ทาบกิ่งกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีขนาดไม่ต่างจาก ต้นต่อมากนะครับนี่ขนาดต้นต่อครับเราก็ต้องเลือกหากิ่งพันธุ์นะครับแล้วก็ ครับผมกิ่งพันธุ์ที่ต่ำๆนะครับผมเราจะได้โน้มลงมาได้ครับสำหรับการเสียบนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำการปาดนะครับแล้วก็เสียบหลังจากเราเลือกกิ่ง พันธุ์ที่เหมาะสมแล้วครับผมนี่เราก็มาปาดนะครับปาดทั้ง ที่เราจะเสียบ นะครับแล้วก็ปาดทั้งที่กิ่งพันธุ์นะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะปาดกิ่งพันธุ์แล้วก็เสียบนะครับ ครับแล้วก็ปาดกิ่งพันธุ์ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เอามา เสียบเข้ากันอย่างนี้นะครับผมตรงรอยปาดแล้วก็ใช้ เทปพลาสติกพันนะครับผมผมจะพันด้วยเทปพลาสติกนะครับ ตอนนี้เราก็ เอากิ่ง ทาบกันเรียบร้อยแล้วนะครับพันเรียบร้อยแล้วครับก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับผม ก็คอยประมาณ ยี่สิบวันครับแล้วก็ ก็กลับมาดูผลหรือว่าจะให้นานกว่านั้นก็ได้ครับให้กิ่งติด ชัดเจนก่อนนะเราค่อยตัดนะครับ สวัสดีครับ